กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าว เป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะ ในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมาให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจให้เราแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค สิ่งที่คุณหมอแนะนำสามารถนำมาประยุกต์ และปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่าย ๆ ไม่ยากเลยค่ะ นอกเหนือจากนี้คุณหมอก็จะมาแนะนำถึงเรื่องของนวัตกรรมสุขภาพ เป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวที่จะทำให้เรานั้นดู smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลค่ะ ย้อนกลับไปสัปดาห์ที่แล้วคุณหมอให้คำแนะนำในเรื่องของการดูแลตนเอง ให้ปลอดภัยและห่างไกลจากไข้หวัดใหญ่ที่กำลังระบาดอยู่ในเวลานี้ มาในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณหมอจะพาเรามาติดตามทำความรู้จักอย่างเจาะลึกกับโรค RSV ว่ามีสาเหตุมาจากอะไร แล้วเราสามารถป้องกันอย่างไรได้บ้าง ไปติดตามในรายละเอียดด้วยกันในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Health Secret by ดร.อรวรรณนะคะ ก็จะมีโรคยอดฮิตตอนนี้ที่ระบาดมากในหมู่นักเรียนนะคะ ตามโรงเรียนเนี่ยก็คือโรค RSV ก็ RSV ก็คือโรคหวัดอย่างหนึ่งนะคะ ย่อมาจาก Respiratory Syncytial Virus ซึ่งเกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งติดต่อทางเดินหายใจนี่แหละค่ะ เป็นได้ทั้งส่วนบนและส่วนล่าง แล้วก็แพร่กระจายได้เร็ว โดยเฉพาะในเด็กเล็กเนี่ยต่ำกว่าอายุ 1 ขวบเนี่ยจะมีอาการได้มากนะคะ ถ้าเป็นทางเดินหายใจส่วนบนก็จะมีอาการแบบไข้หวัดทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นน้ำมูกไหล ตาช้ำๆเจ็บคอนะคะ หรือว่าไอมีเสมหะ ถ้าเผื่อ ลงไปที่ทางเดินหายใจส่วนล่างก็จะมีเรื่องปอดอักเสบนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะไอมาก ไอรุนแรง ไข้สูงนาน แล้วก็มีเสมหะเยอะไปจนถึงบางคนมีหอบหืดค่ะ มีเสียงลมหายใจที่ลำบากนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะต้องใช้เอ็กซเรย์ในการช่วยวินิจฉัย แต่ปัจจุบันเนี่ยก็จะสามารถตรวจแยกแยะว่าเป็นไข้หวัดชนิดไหนเพื่อการดูแลได้นะคะ RSV เองก็เป็นการติดต่อทางเดินหายใจ เพราะฉะนั้นวิธีป้องกันก็เช่นเดียวกับที่เราดูแล เรื่องการป้องกันไข้หวัดทั่วไป รวมทั้งไข้หวัดใหญ่แล้วก็โควิดด้วยนะคะ มาตรการสำคัญก็คือใส่แมสป้องกันน้ำลายที่กระเด็นมานะคะ หรือว่าการล้างมือบ่อยๆ เพื่อไม่สัมผัสกับเชื้อ ถ้าเผื่อครั้งหนึ่งที่น้ำลายของผู้ป่วยเนี่ยกระเด็นไปแล้วก็จะอยู่ตามภาชนะเนี่ยก็จะอยู่แพร่เชื้อได้ถึง 30 นาทีนะคะสำหรับ RSV ค่ะ แล้วก็ มาตรการอื่นๆก็คือการดูแลภูมิตัวเองให้แข็งแรง แล้วก็ไม่ไปในที่ที่คนแออัด ก็คือมี social distancing นั่นเอง เพราะฉะนั้นโควิดได้ฝึกเรามาแล้วช่วงหนึ่งอย่าเพิ่ง วางใจนะคะว่าโควิดไปแล้ว แต่ตอนนี้เชื้อไข้หวัดใหญ่ทั้งอินฟลูเอนซ่าหรือว่า RSV เนี่ยกำลังมาและระบาดอย่างรวดเร็วด้วย ป้องกันย่อมดีกว่าแก้นะคะ เมื่อเป็นแล้วก็จะเพลียแล้วถ้าลงปอดก็เป็นปัญหาที่ต้องดูแลเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย RSV เนี่ยมักจะเป็นในเด็กมากกว่าผู้ใหญ่ แต่ตอนนี้ระบาดได้หมดแล้ว แล้วก็เรามีวิธีตรวจวินิจฉัยที่รวดเร็วด้วย ซึ่งจะได้กล่าวถึงต่อไปว่าเราจะตรวจยังไงได้ง่ายๆ ที่จะรู้ว่าเราเป็นชนิดไหนนะคะค่ะ ก็เดี๋ยวเรารับฟังกันต่อไปในตอนช่วงต่อไปเลยค่ะ พบกับ Health Secret by Dr. อรวรรณทุกวันจันทร์ในช่วงเวลา 15 น.ถึง 15.30 น.นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ ข้อมูลข่าวสารสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำกับรายการคนหลังข่าว ที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram รวมถึง TikTok ส่วนหน้าจอของ TNN ช่อง 16 ก็พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ